สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เปิดมากพี่น้องเอ๋ย อุ้ย ไม่อยากจะเอ่ยเลย โอ้ย ไม่เห็นหน้าฉันเลย
สบายดีสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย ฝีมือเขยหล่านะ ขั้นเทพเลย <laughs> ต้องยกให้เพิ่นเนาะ ประเภทหาเห็ดนี่ เฮานี่ยกธงขาวเลยพี่น้องเอ้ย ไปหาแนวใดก็บ่พ้อ เขยหล่าเพิ่นไปพ้อมาพี่น้องเอ้ย
ได้มาโหดขนาดเลย
ฮะ กล้องบ่ดีบ่ เพิ่นดวงดีขนาดพี่น้องเอ้ย ซุมเฮาไปเช้านี่นั่น เลาะหาจนเมื่อยก็บ่ได้เนาะ โอ้ย อันนี้ผู้นี้ก็นำอยู่
ยันบ่เห็นอยู่
โพดโพเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
จะเป็นดอกใหญ่นะ หาบหนึ่งพี่น้อง
แม่นดีเนาะ คู่เบอร์ 16 สองคู่พุ้นได้นี่ ถ้ามันดอกใหญ่ดอก แบบนี้นี่ดี
แม่นแท้
หาบหนึ่งโลดเลยนี่
ฮะ
ฮ้อนอ้อมเม็ด
แม่นแท้
อันนี้ผัดสองหมู่บ่สาวเนี่ย จะว่าสองไส้นี่ นี่ขมิ้นดอกใหญ่นะนี่นะ รับรองพี่น้องได้หาบหนึ่งแน่นอน
เห็นมันหลายจนบอกกันเคยละเอาดอกบานบ่ก็ยังเฮ้ยอยู่ <laughs> ย่านเก็บหลักฐานเห็นเขาเด้ ย่านเขาเห็นก็เลย
ย่านถิ่มหลักฐาน
เออ ย่านถิ่มหลักฐาน ย่านเก็บหลักฐาน ก็บอกบ่เป็น ย่านถิ่มหลักฐานไว้เขาพี่น้องก็เลยเก็บเอาเบิด
ตำราหลักฐานพร้อม เอาให้หมด เห็ดปวกออกดีแล้วเนาะ
ต้องดูเดี๋ยวออกมานะ สูตร 10 ดอกไปได้นี่นะ
ลอกตีนเห็ดปวกพี่น้อง จักเพิ่นสิเฮ็ดเมนูใดดอกอันนี้ แต่ที่แน่ๆ เฮาต้องล้าง เฮาต้องอันขูดขี้ดินออกแต่ตีนมันซะก่อน ได้บ่ละสาว 2 โลกว่าแล้วเนาะ
อยากได้เลยเนาะ มันก็น่า
คู่ไง คู่เบอร์ 14 อยู่สวด 2 โลตายโตพี่น้องเนี่ย คู่บักใหญ่พอ อากาซ้ำนี่หายก็ได้เลยเนาะ บ่ได้ 2 โลก็บ่ขายเท่านั้นแหละ
<laughs>
สิ่ง
สิ่งตายแล้ว
ถ้าบ่ฮอด 2 โลก็บ่ขายเลย คันแม่นว่าขายว่า หากแต่ว่าบ่ขายดอกพี่น้องเอ้ย
กินพี่น้องเอ้ย
กินอย่างเดียว
อยู่แต่กี้เนาะ
บ่เคยขาย บ่เคย
ขายแล้วแต่กี้นี่
ขายบ่ละสาว
บ่มีเงิน
ลัดรถบ่
ลัดทางแถวนี้
ได้เห็ดแล้วก็ลัด
โอ้ย
แล้วบ่
เห็ดปวก เห็ดปวกอันบ้านน่ะโลละ 10 พัน
ขายนะ
บัดฉาเข้าในโลละ 200-300 อันเห็ดปวกอยู่น่ะ บัดจำมาขายได้โลละ 100 โล 25,000
พอดีแล้ว
โล 20,000 ถือว่าดีพี่น้องเอ้ย
ເວົ້າຊື່ຂ້ອຍເຫັດປວກບໍ່ເຄີຍໄດ້ຂາຍ ແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍໄດ້ຫຼາຍອີກ.
ຂາຍແຫຼະ.
ໄດ້ຢູ່ດອກ ດຳລະຕາລະໄດ້ ແບບວ່າໄປຊຸດລຳນະມັນບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ.
ຈະແມ່ນນິນ
ທາງນີ້ນະເຫັດປວກຫຼາຍອີ່ຫຼີເດ້ ຄັນອອກນະ ອອກລະອອກອີ່ຫຼີລໍນີ້ນະ.
ມັນກໍຍັງເປັນປ່າຢູ່ດິ
ແຕ່ກີ້ນະ. ມັນຫົກບໍ່? ປ່າຍາຄິວ.
ເ
ຫັດປວກຈະມາຂະຫຍາຍຢູ່ແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ຢູ່ໃນປ່າຍາຄິວນີ້ ໝົດເກັບ ມັນກໍໝູ່ໃຫຍ່.
ຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ຄູ່ມື້ນີ້ບໍ່ມີແມ່ຄ້າມາຫາຊື້.
ບໍ່ຄ່ອຍມີຄູ່ມື້ ເປັນນຳຂ້າມຝັ່ງໄທບໍ່ໄດ້ບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ບໍ່.
ແຕ່ເກົ່າກະເນາະ ຄືບໍ່ເຫັນຊື້ປານໃດວະ.
ເຂົາຢາກແຕ່ເຫິງນີ້
ຈັກເປັນແນວໃດເນາະ.
ມີແຕ່ຫາລົງໄປຂາຍຢູ່ຕາມທ່າ ເຂົາສົ່ງຂ້າມເລີຍນະ. ກີ້ຍັງວ່າເຂົາມາເລາະຊື້ ແຕ່ຄູ່ມື້ນີ້ເຫັນກະແລ້ວ.
ບໍ່ມີແມ່ຄ້າຊື້ເນາະ.
ມີແຕ່ຫາຊື້ກິນເອງ.
ໂພດແທ້.
ມີແຕ່ດອກຕຸ່ມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດອກບານ ດອກບານນີ້ໝູ່ໜຶ່ງອີກເດ້ນີ້ເນາະ ດອກຊຸມໃຫຍ່ນີ້ ດອກບານນີ້ ຕົວນີ້ອີກໝູ່ໜຶ່ງນີ້ ດອກຈຸໆງາມໆ ໂອ້ຍເນາະ ແກງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼືວ່າຊິໜຶ້ງເຫັດສົ້ມ
ກ້ອຍ.
ກ້ອຍ ໂອ້ຍ
ໃສ່ໝູແດງ
ກ້ອຍຊ້ຳເນາະ.
ໃສ່ໝູແດງ.
ໃສ່ໝູແດງບໍ່ລະສາວ? ຜະສົມເຫັດສົ້ມໝູແດງບໍ່?
ກັບມັນຊິຄັກໃສ່ໝູແດງ. ມັນຊິສົ້ມກວ່າໝາກນາວ ມັນແຊບຄົນລະແບບ.
ອັນນີ້ຢູ່ບໍ່?
ຄລິບໃຜມາພອດອອມເຫັດ.
ໝໍຍ່າງຫຼັງ ກູຍ່າງກ່ອນ.
ໝໍເຫັນ.
ກູລະເບກຢູ່ດີກວ່າ ມັນຊິເຮັດຫຍັງບໍ່ ຈັບໂທລະສັບມາ ແລ່ນຈະກະຖືປ່າອອກ. ຍາຍວັນລີວ່າຢູ່ໃນກ້ອນຫົວ ທາງກໍໄປ ທາງດຽວໄປ ຢືນເວົ້າກັບຍາຍວັນລີກໍເລີ່ມເຕີບ ມີເຫັດດອກ ບໍ່ມີ ຫາບໍ່ໄດ້ ໝໍວ່າ ລ້ຽງງົວຊັ້ນ ຍ່າງອອກຈາກຍາຍວັນລີໄປ ໄປເຫັນມັນຫົກ ຈົນມັນເຊ.
ເຫັດນະ.
ເຫັດນະ.
ຄວາມເຖົ້າໄປເລີຍຈົນເຊ.
ຄັນແມ່ນຝົນຕົກຄືທາງບ້ານປັງຄືນນີ້ນະ ແຮງເຈົ້າຊິບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ຝົນຕົກບໍ່ມື້ຄືນນີ້?
ຝົນຕົກໄດ້ທາງນະ ແຮງເຕີບເຂົາເຈົ້າວ່າ. ທາງນີ້ບັດເນາະ ພໍລັອກປອກແປກຄືນນີ້.
เจ้าตกช่วงเดียวกับบ่จักกับทางไป
แฮงเติบเขาเจ้าว่า
ต้นกล้วยข่อยเป็นอะไร
จักแล้วอยู่หั่นแหละ
อยู่หั่นแหละ เอ้า บ่ได้เบิ่งติ
บ่เหลียว เดี๋ยวสิเอางัวขึ้นมาลาบอยู่
บ้า
ลาบป่ากล้วย
อย่าไปเฮ็ดเด้อ มีเรื่องอยู่แล้ว ขุดปลูกจนสิตาย 10 กว่าขุม
พี่น้องอยากเมนูใดพี่น้องคอมเมนต์มาบอกเด้อเนาะ
เฮ็ดผ่านจอ
<laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดผ่านจอให้พี่น้องได้แซ่บนำ
30 นาทีจะมาเป็นแนวนี้บ่
กะย่างไปบ่อนมีสัญญาณ
แต่เก่ามันบ่มีอะ
สัญญาณบ่มีก็เฮิงแล้ว
เฮ้ย โอ้ ชั่วโมงหนึ่งเด้ค่ะ
เฮิง น้องขออีแฮงก็เฮิง น้ำมีร้อยนะ คันอันนั้นแต่เก่าคือบ่เฮิงปานใด
30 20 30 20 เป็นหยัง
กะย่างหม่องมีสัญญาณแฮง
มีเขาเซาเอกเซาโทอยู่เดี๋ยวนี้
เขาโลดนะ เสาเอกก็ได้ แม่นไฟไหม้หม้อหรือบ่
เออ ไปเบิ่งเด้อ มืดฝนพี่น้องเอ้ย เที่ยวแดดเที่ยวครึ้มอยู่ เออ มาชวนหมู่ไปกินข้าว มาแล้วเพราะว่าข้าวบ่มี โอ้ย
คือเหิงเถอะ
แล้วแล้วเปล่า
ใช้หมดประมาณ 2,000 แล้ว
ปาดโธ่
ของข่อยนี่มันเฮิงได้สามคลิปเท่านั้นได้
อันบาทหนึ่งนะ
เออ
โอ้
บ่ได้เกิน เพราะบ่อยากพอ
ปาดจริง
กินเลย ย่อยเอามาค่ะ
สบายดีพี่น้อง พ้อๆกับเห็ดปวกอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
คนหมานพี่น้องเอ้ย
โอ้โห เนาะ เห็ดปวก
เอาหมาน
ทางนี้พี่น้อง มันจังเห็นตัวงามๆ นี่ หอยมันคือน้อยแท้ พากันจกเอาแต่ตัวใหญ่เลย เอาตัวน้อยไว้ได้เบิ่งเลย
ขูดดอกใหญ่ก่อน
ทางนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ เป็นทุกคน
ขูดแต่ดอกใหญ่ก่อน
เบิ่งคักเลย
แต่สะอ่อน บ่ คันมันบานแฮงๆ ขี้งอกขูดเด้ มันอยากอันมุ่นเด้ แม่น ดอกน้อยนี่นะ
มันจับเลยมันแตกเนาะ
เออ จับแล้วมันแตก
ดอกมันนะ ถือว่าคันเป็นจุ่มนะ ถือว่า คันเป็นบานนะ โอ้ย ยากพี่น้อง
แม่น แม่น ยาก
อันนี้ยังว่ามันแข็ง
แข็ง
จับหักปุ๊บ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  ปาดโธ่ มันอยู่เป็นหมู่บ้าน
เฮาเรายังบ่ได้ เอ้า ไก่คือมาเข้าหน้าจอคักแท้
เห็นแต่หัวบ่
เออ เฮาเรายังบ่ได้เก็บเลยพี่น้อง เห็ดปวกปีนี้นะ พอสิไปเก็บอยู่ มื้อใดก็บ่พ้อ หรือมื้อแลงก่อน แก้มือใหม่ ให้พ่อน้องมดพาไปละก่อน มื้อแลง สากคมไปแล้วล่ะ
สากไว้แล้วบ่ลง
สากไว้แล้ว นี่ถือมาหมดแล้ว
พอดีเลยให้อันเขาอันแม่ลูกเพิ่นอยู่เนาะ สิไปนำ
เอาไป
เฮ้ย
อยากลองไปเบิ่งกลางคืนเบิ่งนะ ยัง
ข่อยก็
ยัง
คิดว่าสิพาจะมาตอนใด
ເຮົາກໍມາເນາະ.
ລາວໄປໄດ້ ເຮົາກໍໄປໄດ້.
ເອີ ຕີ 2 ກໍຊິເປັນຫຍັງ ນາກໍດຳແລ້ວ.
ກໍໃຊ້ກາງຄືນຢູ່ແລ້ວ.
ກາງຄືນເຈົ້າວ່າຄັກບໍ່ຈັກເນາະລຸງເນາະ.
ເຫັນງ່າຍບໍ່ຈັກເນາະ.
ເອີ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິບໍ່ຮູ້ຈັກໝູ່ໝ່ອງມັນອອກນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ແມ່ນຖິ່ນເຈົ້າຂອງ.
ເຍືອງໄປເບິດແລ້ວແຫຼະ.
ເຍືອງໄປແລ້ວແຫຼະ.
ເຍືອງໄປແລ້ວ.
ກໍແລ້ວເຫັນມັນກໍຂາວຈັ້ວ.
ເຂົາເຈົ້າເຫັນຕີນມັນກ່ອນເດ້ ຄັນແມ່ນວ່າມັນພົ້ນແຕ່ດອກນີ້ກໍບໍ່ຢາກເຫັນ.
ຄັນສົມມຸດ
ຕີນມັນສີຂາວເລີຍເນາະ.
ຕີນມັນສີຂາວຈັ້ວ ຕອບໄຟ
ເປັນແສງເຫຼື້ອມໂລດແຫຼະເນາະ.
ເຫຼື້ອມມາອັບໂລດຕອບໄຟ.
ຄັນອາໄສດອກນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນດອກ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຫັນ.
ແບບວ່າເຫັນກໍເຫັນແຕ່ສະເພາະໂຕສູງເນາະ. ຄັນໂຕຜູ້ມັນຕິດດິນນະກໍບໍ່ເຫັນດອກ.
ບໍ່ເຫັນ.
ມັນບໍ່ຄືກາງເວັນເດ້.
ຕອບໄຟ
ເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍເຕີບບໍ່ຊັ້ນ?
ເອີ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບເລີຍລະສາວ. ເອົາໃຫ້ຂ້ອຍນະກໍບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງ.
ແກງນີ້ບໍ່?
ຄັນຫຼຸດກໍຫຼຸດໜ້ອຍຈັກໜ້ອຍ ແຕ່ວ່າມັນຊິເປັນດອກບານແດ່ ດອກ
ໂອ້ ສະແດງວ່າໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ. ຫຼຸດຈັກໜ້ອຍເດ້. ໃນມື້ນີ້ມັນຄືບໍ່ເຫັນມາ ມັນມາແຕ່ເທື່ອດຽວນະ.
ໝໍຢາກຝາກໂທລະສັບມາອັນສາກຢູ່ ຂ້ອຍບອກຂ້ອຍຊິເມືອບ້ານປັງ. ຊັ້ນຈະເມືອເອົາຢູ່ບ້ານປັງ ວ່າຂ້ອຍຈະມາສາກໃຫ້.
ເອີ ເມືອດຳນາບໍ່?
ເອີ
ເຮົາໃຫ້ລຸງຄລິບໃຫ້ຢູ່ເມືອ
ເມົາດຳໃຫ້ມັນແລ້ວ.
ນາສາມໄຮ່
ກະສາມຕາ
ທາງເທິງປາເລີຍບໍ່?
ສົງໄສ
ປາ
ຄອງຫານ້ຳກໍບໍ່ມີ.
ຖ້າບໍ່ແຫ້ງອີ່ຫຼີມັນກໍບໍ່ໄດ້ເດ້.
ແຖວບ້ານນີ້ບໍ່ໄປຕົກ ແຕ່ວ່າທາງເຂດນາມະເກີຂຶ້ນໄປນະ ຕົກນ້ຳເຕັມໄຮ່ເຕັມຄັນ.
ຝົນນະ.
ແຮງ ເອີ
ເອີ
ນ້ຳເຕັມໄຮ່ເຕັມຄັນເລີຍຊັ້ນນະ ເຂົາດຳນາແຊວໆ.
ເຈົ້າໄປສົ່ງໄອ້ກີນ້ອຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ
ລົດຮຸນໄດຄັນໜຶ່ງສະແຫຼກຕົກຂ້າງທາງ ຄາຕົງເຢິງຢູ່ ເຈົ້າຂອງຈັກໄປທາງໃດ.
ຢູ່
ຂາຂ້າງໜຶ່ງຊີ້.
ຢູ່ໃສນະ?
ຢູ່ໝ່ອງໜອງນົກຂຽນລົງມາ ແຖວໝ່ອງມັນເປັນດິນຊາຍ ແຖວມີຖຽງຫຼັງໜຶ່ງ ທາງຊ້າຍມືນະ. ຄັນແມ່ນມັນງອກມາທາງຂວານີ້ ເຂົ້ານາໝາກຈັບ ອັນນີ້ມັນງອກໄປທາງນັ້ນ ໂອ້ຍ
ບໍ່ມີນ້ຳ
ໄຄແນ່ ບໍ່ມີ
ມີແຕ່ລົງຄອງຊື່
ຕົກແຕ່ລະຄອງຊື່ໆ. ຄາແຕ່ເລິງເຢິງ.
ໂອ້ ອັນຕະລາຍເນາະ ຝົນຕົກດິນຖະໜົນລື່ນ.
ເຮີ້ຍ ກ້ວຍຈະໄປໃສ່ເບິດ.
ຈັກ
ລືມອັດຫົວ ລືມອອກກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ກໍຄັນອອກປານນີ້ນະ ຄັນສົມມຸດອອກໝົດນະ ເຂົ້າໝົດລະຊິໄຮ່.
ໄປສ່ອງດູຊິ
ໄປສ່ອງເບິ່ງ ໄປສ່ອງເບິ່ງ.
ແລ້ວກໍໄປກິນເຂົ້າກໍມັນເປີດເທົ່ານັ້ນ.
ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ້າງແລ້ວໄດ້ສອງຄຸ.
ແມ່ນ ລອກແລ້ວ
ລອກແລ້ວ ບໍ່ທັນໄດ້ລ້າງ.
ໄດ້ສອງ ພີ່ນ້ອງ
ເພື່ອລອກແລ້ວເນາະ.
ຄັນເຮົາລອກໃສ່ອີກຊົ່ວໂມງໜຶ່ງຊິໄດ້ສາມ.
ແມ່ນ
ເພາະມັນບານເນາະລຸງເນາະ. ມັນບານ
ທີແລກນະ ພໍດີຊ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ນີ້ພໍດີຊ່ຳຄຸນີ້ ອັນນີ້ກະຊາມກະຕິວ <laughs> ອັນນີ້ກະຕິວ. ແຊ່ນ້ຳມັນຈະກ່ອນບໍ່
ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ ເອີ ແມ່ນ
ຈັ່ງລ້າງງ່າຍເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະອອນເດ້ ໂຫ ເຄີຍເຫັນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອົາ ເອົາ ຄັກໆ ນີ້
ຈັບຂຶ້ນຕິ.
ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ หลายโพดโพ
เดีย
ເຂີຍຫຼ້າເປັນຄົນໝານເຫັດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດວງເພິ່ນເຂົ້າກັບເຫັດອີ່ຫຼີປີນີ້.
ແນວມັນແລ່ນບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງ ຄັນຕຶກແຫ ໂອ້ຍ
ບໍ່ໄຫວ.
ມຸດລົงไปบ่ได้ก้นปู บ่ได้กินดอก
ເພິ່ນບັດໝານນຳເຫັດ. ໂອ້ ຊິໄດ້ລາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນທີ່ຕິດຕາມ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.